น้อง เห็ดมันปูขึ้นแล้วจ้า สิพาเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ เก็บเห็ด เก็บเห็ด บ่ได้เอาถังมาพี่น้อง เก็บใส่หมวกได้บาดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง พุ้นน่ะเห็ดอะ โอ้ย มันฉ่ำฝนพี่น้องจ้า แตก เก็บบ่ปากบ่ติง <laughs> ยุงก้อย เก็บแบบบ่ปากบ่ติงเลยพี่น้อง เก็บใส่หมวกเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอาถังมา ได้กับข้าวแลงแล้วมื้อนี้ ฟ้าวเก็บฟ้าวหนีพี่น้อง มันอยู่อันหน้าบ้านเพื่อนบ้าน เดี๋ยวเขาสิด่า เดี๋ยวเขาสิว่าอีนางนี่มาเฮ็ดอีหยังงอกๆ อยู่นี่ ก็เลยบ่ปากดัง ข้อยว่าแล้วป่าเห็ดข้อยมันออก เอาพอละ จ่งไว้มันขึ้น เดี๋ยวมันสิขึ้นอีกหลายกว่านี้อยู่พี่น้อง ให้มันแดดก่อน ไปจ้า ได้แนวไปกินแลงแล้วนั่น เก็บใส่หมวกเด้อ เห็ดมันปูมันจะอันขึ้นอยู่ใต้หญ้าแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ ขากำลังงามเลยจ้ะ ดอกเขาสวยดีนะ กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น ยังบ่ทันได้หลาย แต่ว่ามันมีป่าที่หลายอยู่ บ่ทันได้เข้าเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็พามาเก็บแถวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไป กำลังขึ้นตุโมะ ทีนี้เฮาสิเอาแต่ดอกพอเท่าๆ เด้อจ้ะ ดอกน้อยๆ เอาจ่งไว้ซะก่อน ไว้ให้เขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ดีแท้นี่ <laughs> อ๋อ ขึ้นลีแท้จ้า ไอ้ดอกที่มันใหญ่เนี่ย เฮาถ้าพ้อก็เก็บไปก่อนเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเน่า เดี๋ยวก็จะขึ้นมาใหม่อีก อุ้ย เอาขาไว้ก่อน ไว้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ อันอยู่นี่มันขึ้นซุปีเด้อจ้ะ ปกติมันจะขึ้นหลาย ถ้าถึงเวลามันน่ะนะ ยุงกัดพี่น้อง โอ้ย อันนี้สามดอกเอาไว้ก่อนจ้ะ เบิ่งสิมันหลี เบิ่งสิพี่น้อง เบิ่งมันหลีอยู่ใต้หญ้า ได้เปิดหาเอา แสดงว่าป่าอื่นมันก็ขึ้นแล้วจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เก็บบลูเบอร์รี่บ่ได้ไปเลาะเห็ดดอก อุ้ย เอาลืมเอาให้เบิ่งพี่น้อง ปุ้น สามดอก ค้ำก่อน <laughs> ย่างเหยียบกระพองได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง เห็ดอู้นั่นว่าแล้ว คำไปมุบๆ คำถืกเห็ดจ้อย เดี๋ยวมันสิโผล่พ้นหญ้าขึ้นมาหลายจ้ะ หม่องนี้ หม่องนี้เห็ดหลาย อุ้ย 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 ล้ม เก็บส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาไปแกงมื้อแลงนี่จ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บบลูเบอร์รี่ก็จั่งค่อยเลาะหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ไปจ้ะ พากันสิพาเข้าบ้านแล้วเด้อบัดนี้จ้ะ ไปพี่น้อง ได้เห็ดแกงหน่อยหนึ่งจ้ะ น้อง ละเบิ่งเห็ดเหลืองมันปูออกแล้ว <laughs> เก็บไปแกงแลงเด้อนี่พี่น้องจ้า ตัดขามันไว้นี่ล่ะ ป่ามันอยู่นี่ เอาไปกินแลงนี่จ้ะ เอาอยู่ใต้ง่าไม้ อีหยังของเธอ ดึงบ่ขึ้น เอาไปตัดขาอยู่บ้านก็ได้ซั่น ดอกใหญ่งามพี่น้อง มาเที่ยวก่อนยังบ่ขึ้น ตอนนี้ขึ้นแล้วนะจ๊ะ ไปจ้า ไปเบิ่งต่อนำกัน ค้อนกะต่าน้อยเด้อ